รู้สึกเป็นเกียรติค่ะ แล้วก็รู้สึก ภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนประเทศ แล้วก็ ตัวแทนคนไทยยุคใหม่
อืม
ค่ะ คือกิจกรรมเยอะค่ะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เราก็ทั้งกอง
เออ
MUT กำลังจะ ทำทุกอย่างให้เตรียมพร้อมที่สุดตอนไป
หลายคน สงสัย schedule หนูว่าออกงานด้วยเตรียมตัวด้วยทั้ง 24 ชั่วโมงหนูเต็มที่กับมันยังไงบ้างลูกเออ
แบ่งเวลายังไงบ้าง
ก็เหนื่อยค่ะ เหนื่อย เหนื่อยจริงแต่ว่าสนุก
เออ อืม
สนุกมาก คือ ด้วยเวลาน้อยใช่ไหมคะ
อืม
แล้ว เป็นตัวแทนประเทศอะค่ะคือ
เออ
เหนื่อยคืออะไรไม่ได้ เหนื่อยไม่ได้ค่ะคือสู้ตลอดต้องสู้เพราะ
เออ ค่ะ ค่ะเออ
มัน
ต้องไปเพื่อไทยแลนด์
ใช่ค่ะ for Thailand
เออ
ได้นับไหมว่าวันวันหนึ่งเรานอนกี่ชั่วโมงเองช่วงเนี้ย
โอ๊ย
<laughs> หรือว่านับไม่ได้เลย
<laughs> แล้วแต่วันค่ะ บางทีก็4 ถึง 7ค่ะ แล้วแต่ แต่ว่ากิจกรรมคือ แน่นค่ะแน่นมาก
แน่น เออ ตอนนี้แอนพัฒนาตัวเองด้านไหนบ้างครับพูดเดินหรือว่าอะไรยังไงบ้างครับ
ก็เก็บรายละเอียดค่ะ ตอนนี้ในทุกอย่างให้มันเป็นตัวแอนอย่างดีที่สุดที่แอนเป็นได้ค่ะ
อืมแต่ทุกอย่างเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการฝึกซ้อมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
ล่าสุดก็เพิ่งปล่อยภาพ portrait ออกมาด้วยเป็นไงบ้าง
อะไรนะคะ
ปล่อยภาพ portrait ออกมาเป็นไงบ้าง
Portrait หลายคนชื่นชมมาก
หลายคนชื่นชม look สวยมากตอนนั้น
อยากจะบอกนะคะ portrait นั้นถ่ายประมาณ5 ทุ่มค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะ วันนั้นถ่ายคือแบบอยากชื่นชมแล้วขอบคุณทีมที่มาช่วยร่วมถ่าย portrait นั้นนะคะ เพราะว่าเราได้ข่าวว่าต้องส่ง วันหนึ่งก่อนที่ต้องส่งอะค่ะแล้ว
อืม
ทีมคือแบบเต็มที่ก็ เริ่มแต่งหน้าประมาณทุ่มหนึ่งเสร็จตี 2อะค่ะคือแบบ
อืม
ขอบคุณมากค่ะ
อย่าง
เห็นภาพ portrait ของตัวเองแล้วเป็นไงบ้างคะแอน
ภูมิใจ มันดูสบายแล้วมันดูเหมือน แอนอะค่ะ
ดูเป็นตัวเองใช่ไหมเอออ่
ใช่
ชุดประจำชาติ
า
ชุดประจำชาติก็ได้แล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ชุดประจำชาติ
ประจำชาติเป็นยังไงบ้างคะ
คะเออไง
โอ้ตื่นเต้นมากค่ะ มัน simple but less is more
อ๋อ
แล้วมันมีความหมายเนาะสำหรับ มวยไทยในประเทศเรา แล้วก็มวยไทยแล้วแอนเป็นนักกีฬา คือมันเป๊ะมากเลยอ่ะใช่
เออ เออ
อยากใส่ยังคะ
อยากสิคะ
เออ
มีแผนว่าจะไป fitting วันไหนคะเร็วๆนี้ไหม fitting
อ๋อ fitting ก็ รู้ประมาณ10 นาทีก่อนต้องไปอะค่ะ
อืม
อย่างนั้นละค่ะ เรื่อง fitting
อืม แต่แอนกังวลเรื่องการตัดชุดการอะไรต่างๆบ้างไหมคะว่ามันจะแบบทันกับเวลาไหมมัน
ไม่ค่ะเพราะว่า
เออ
ทีมนะคะก็ เต็มที่ for Thailand นี่คือทีม
อืม
Thailand แล้วนะคะไม่ใช่ทีมแอนชิลีใช่
อืมอืมอืม เออ
ตอนนี้สิ่งที่กังวลที่สุดสำหรับตัวแอนคืออะไรครับ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
เออเลิศ
พร้อมบิน พร้อมบินใช่ไหมคะ
สบายสบายใช่
อีกหนึ่งความภูมิใจแอนกับหลายคนคือแบบมีแอนเป็นไอดอลเลยนะของคำว่า Real Size Beauty
กับ Real Size Beauty เราเป็นแรงบันดาลใจของผู้หญิงหลายคนมากเลยตั้งแต่พอเราได้รับตำแหน่งอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
เออ
ภูมิใจค่ะภูมิใจมาก คือ ตอนแอนเข้าประกวดใช่ไหมคะ แอนรู้ว่า beauty standard มันต้องเปลี่ยนอย่างเดียวถ้าแอนได้มง แล้วคือทำทุกอย่างเพื่อ beauty standard เพราะแอนพูดประจำอะค่ะเพราะสิ่งที่แอนทำคือยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง
อืม อืม
แล้ว ที่ได้มงคือภูมิใจนะคะ แต่ที่ภูมิใจมากกว่าคือ เห็นความคิดของคนไทยเริ่มเปลี่ยน
เออ
ภูมิใจเรื่องนั้น
รู้สึกใช่ไหมคะว่ามัน impact กับสิ่งที่เราทำ เออ
ใช่มัน it's worth every sleepless night แบบปวดตัวปวดนี่มัน worth it มากค่ะ
แน่นอนว่าเรื่องของกระแสแบบคนวิจารณ์ในรูปเราเยอะมากแอนได้เห็นบ้างไหมคะ
อะไรนะคะ
กระแส
กระแสด้านลบของเราอย่างเงี้ยค่ะ
กระแสแม้มันด้านลบอะไรเงี้ยบางคนก็ยังวิจารณ์ในรูปร่างของเราอยู่แบบ ยังมีติบ้างหรืออะไรบ้าง
คน มันจะมีคนได้คิดเหมือนกันแล้วก็คิดต่างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่สน
เออ
ก็คือไม่สนอย่างนี้เลย
เออ
inner นี้เลย
ไม่คือ ทุกคนก็มีสิทธิ์คิดมุมมองของตัวเองใช่ไหมคะ
เออ
แต่ว่าแอนก็อยู่ในจุดนี้แล้ว
จ้ะอืม
แอนอยู่ในจุดที่ กำลังจะผลักดันเด็กรุ่นใหม่ คือความคิดเก่าๆ ความคิดโบราณไปเลยดีกว่า
อืม อืม
มันไม่ใช่โลกนี้แล้วค่ะ แล้วก็เด็กสมัยใหม่เห็นคุณค่าในความคิดความ confidence ของเรามากกว่าหุ่น
เออ
คือแอนสุขภาพดี ไม่สน
เออ
มันมีถึงขั้นที่เอาภาพของแอนไปตัดต่อทำให้แบบดูร่างมันตัวใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ย ตัวแอนมีโอกาสได้เห็น แล้วก็มองเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
มีเวลาเยอะไปหรือเปล่าคะ
เออ แต่ว่าจริงๆคิดยังไงกับคนที่อาจจะยังแบบว่าเฮ้ยแอนต้องลดความอ้วนต้องอะไรต้องไปก่อนอะไรเงี้ย
อ่า
เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่
จริงๆเออจริงๆแอนอยากจะบอกอะไรกับ
เหมือนตีกรอบให้เรา
จริงๆนะคะไม่สนเลย
เอออยากจะบอกอะไรกับพวกเขาเออ
เพราะว่า ถ้าเป็นแฟนคลับของแอนจริงๆ แฟนคลับไทยแลนด์ก็ต้องเข้าใจว่า real size beauty แปลว่าอะไร
เออ
แล้วมาพูดว่าให้แอนทำนู่นทำนี่ คือไม่เข้าใจเลยค่ะว่า real size beauty คืออะไรจริงๆ
อืม อืม
แอนไม่สนนะคะ คือมันแอนภูมิใจในตัวแอนมาก
เออ
ไม่สนจริงๆ ใช่ค่ะ
ได้พูดคุยกับกองประกวดแล้วเนาะ2
จากงาน
ชั่วโมงใช่ไหมลูก
นานด้วยเป็นยังไงบ้าง
สนุกค่ะเมาท์มอยก
เออั
น
เห็นเขาบอกว่ามันคือสัญญาณที่ดีมาก <laughs> เออ
หรอค่ะก็คุยเพลินค่ะคือ
อืม
ทีมพี่ตินนะคะ คนที่ช่วยแอนในกองสนิทมากบอกว่า อ๋อพี่ด้าปีที่แล้วครึ่งชั่วโมงเองชิวๆก็นั่งคุยแล้วก็ดูเวลาอ๋อจะตี 2แล้วเหรอคะ
<laughs> แต่เราก็ไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยหรือง่วงหรือว่าอะไรเออ
ไม่ค่ะไม่ energy สุดๆ คือเดี๋ยวกองเขาจะปล่อยอะไรให้แฟนนางงามดูค่ะ เรื่องวันนั้นก็รอดูค่ะสนุกแน่นอน
แอนอยากฝากอะไรถึงแฟนคลับอีกหลาย ๆ คนที่ยังไม่สามารถที่จะ move on ได้ ไหมครับกับการที่แบบหลังที่เราประกวดเสร็จด้วยความที่แบบบางคนก็ไม่เห็นด้วยบางคนก็เห็นด้วยอย่างเงี้ย
เออบางคนก็เออประมาณ
อืม
You're entitled to what you believe in แต่ว่านี่ทีมไทยแลนด์แล้วค่ะ
อืม
นี่คือเพื่อประเทศไทยแล้วค่ะ ไม่ใช่เพื่อแอนคนเดียว
เออ
ก็ชวนเชิญ
เชิญชวน
มาเชียร์ไทยแลนด์ค่ะ ไม่ใช่มาเชียร์แอน
อ่า
ใช่ค่ะ
แน่นอนว่าพี่ถามนี้พอตอนนี้เรากลายเป็นมาเป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้ว หลังจากที่ไปประกวดเราจะต้องอยู่ในวงการบันเทิง มองแผนยังไงบ้าง
แอนจะยึดในสิ่งที่แอนเชื่ออยู่ตลอดคือจะเป็นตัวของแอนในทุกสิ่งทุกอย่างที่แอนทำเพราะเชื่อว่า เวลาอาจจะผ่านไปแต่สิ่งที่เราจะกลับย้อนกลับมาอยู่เสมอคือเป็นตัวของตัวเราเอง แล้วแอนก็เห็นว่าคนเขาอยากสัมผัสคนจริง
ปล่อย
คนที่เขาถือหาเข้าหาถือได้
ปล่อย
ก็อยากจะเป็นคนอย่างนี้เสมอใช่
ปิดท้ายนิดนึงกับไวรัลสุดปังตอนนี้กับแอนแอนชิลียังไง
ว้าย
แม้แต่ผู้ชายมีลูกแล้วเขาก็แบบไปเลียนแบบเรานะผู้ชายมีลูกหรืออะไรกันในออฟฟิศทำงานเขาก็
คะ
รอค่ะ
แนะนำตัวอย่างนั้นเลยเป็นไงบ้าง
วิแท็กมาอยากดู
เป็นยังไงบ้างมันไวรัลขนาดนี้เลยอ่ะมันเข้าถึงกับคนทุกเพศทุกวัยเลย
เออรู้สึกไงกับ ไวรัลของเรา
ตอนแรกนึกว่าโดนแกล้งนะคะ เพราะมันสำเนียงไง คือแอนไม่ได้พูดแบบพยายามพูดแบบไหน มันแค่สำเนียงแอนภาษาเราพูดภาษาอังกฤษ แต่ว่าเห็นแล้วดีใจอ่ะ ดีใจมากภูมิใจ แล้วก็โอ๊ยชอบดูมากค่ะ
เฮ้ยแอนแต่ว่านี่ถือว่าเป็นมิติใหม่ของนางงามนะ เพราะว่าบางทีนางงามคือแบบว่าจะเป็นคนแบบว่า เอ้ยสวยแบบบกมืออะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราคือแบบเหมือนฉีกกฎคำนี้แอนมองยังไง
มีความเป็นธรรมชาติสูงแบบว่ามีขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเรามองยังไง
ก็แอนก็ขี้เล่นนะคะ รู้ว่าขี้เล่น แต่ว่าคือการเป็นนางงามแอนคิดว่ามันเป็นกระบอกเสียงแล้วอะค่ะ คือทุกคนเข้ามาในวงการเพื่อเป็นกระบอกเสียง แล้วมันก็ไม่ได้เปลี่ยนกับเปลี่ยนเหมือนยุคเก่าๆค่ะแอนก็ยังเป็นก็อยากเป็นกระบอกเสียงอยู่ ก็ใช่ค่ะ
ให้น้องแอนฝากเป็นกำลังใจหน่อยว่าเดี๋ยวจะบินวันที่20 กว่าๆใช่ไหมลูกเออ
23 23 แล้ว
เดี๋ยวจะขอเป็นคำถามสุดท้ายนะคะขอบคุณค่ะ
จ้า
แอนก็บินนะคะ วันที่ 23 แล้วมาเจอกันที่สนามบิน 6 โมงเย็นนะคะแม่ปุ้ยบอกแล้ว
เออ
อย่าให้แม่ปุ้ยผิดหวังค่ะ
<laughs>